ข่าวดี ทำงานพร้อมเรียนต่อ ปวส รายได้ดี มีโอกาสก้าวหน้า สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก ได้ดำเนินการภายใต้นโยบายของรัฐบาล ในด้านการส่งเสริมการจ้างงานในประเทศ บูรณาการความร่วมมือของภาครัฐและภาคเอกชน ในการแก้ไขปัญหาการว่างงาน และปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ที่มีทักษะตรงกับความต้องการของนายจ้าง โครงการ สาม ม มีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน นักศึกษา ผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ที่ต้องการความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และความมั่นคงในชีวิต ได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น โดยได้รับการบริการส่งเสริม สนับสนุนให้ทำงานในสถานประกอบการ ได้รับค่าจ้างและสวัสดิการต่างๆ ตามกฎหมาย มีงาน สถานประกอบการภาคเอกชนชั้นนำ ที่มีความมั่นคง มีความพร้อมในการจ้างงานและให้สวัสดิการที่ดี ทั้งสิ้น สิบสาม บริษัท อาทิ บริษัทนารากรุ๊ป และบริษัทเวสเทิร์นคอมโพเนนต์ จำกัด บริษัท อาฟเตอร์ยู จำกัด มหาชน บริษัทไมเนอร์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มหาชน บริษัทเซ็นทรัลรีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน บริษัทเฟเดอรัล อิเล็กทริก จำกัด มีสวัสดิการ ค่าที่พัก ประกันสังคม ประกันชีวิต โดยจะต้องทำงานกับบริษัทที่ตนเองเลือกเป็นเวลา สอง ปี ชุดพนักงาน โบนัส และอื่นๆอีกมากมาย ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัท ปฏิบัติงาน หก วันต่อสัปดาห์ หยุดอาทิตย์ละ หนึ่ง วัน โดยผู้ผ่านการสัมภาษณ์จะได้ทำงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล พื้นที่ อี อี ซี ชลบุรี สมุทรปราการ ระยอง และฉะเชิงเทรา ลักษณะงาน บริการค้าปลีก ร้านอาหาร เจ้าหน้าที่ตรวจค้นในสนามบิน งานโรงงานฝ่ายผลิต มีเงิน รายได้ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บางบริษัทมีทุนการศึกษาปีละ หนึ่งหมื่น บาท หรือเรียนฟรี ขึ้นอยู่กับบริษัท มีรถไปรับที่จังหวัด ที่พักบริษัทจัดหาให้ ผู้สมัครรับผิดชอบค่ามัดจำ ค่าเช่า มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม รับสมัครผู้ที่กำลังศึกษาหรือจบการศึกษา มหก ปวช กศน อายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี มีสุขภาพแข็งแรง เพื่อทำงานและได้ศึกษาต่อในระดับ ปวส กับวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อีเทค เรียนในวันหยุด มุ่งเน้นการเรียนเพื่อการมีงานทำ ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่เลือกและความต้องการของผู้เรียน สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลกจะลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ในสถานศึกษาต่างๆ โดยประสานวิทยาลัย อีเทค และสถานประกอบการ เข้าไปชี้แจงรายละเอียดข้อมูลตำแหน่งงาน ลักษณะการทำงาน สภาพการจ้างงาน สวัสดิการต่างๆ ตลอดจนวันเวลาในการเข้าเรียน และดำเนินการรับสมัคร คัดเลือก สัมภาษณ์ และประสานการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเป็นระบบ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ที่ต้องการทำงานนอกพื้นที่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก ศาลากลางจังหวัด ชั้น สาม อาคารหลังใหม่ ถนนวังจันทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก หรือ โทร ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ หก สอง ห้า เจ็ด